รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
สวัสดีค่ะ ได้เวลากลับมาเติมเต็มความเป็นไทย และภาคภูมิใจร่วมกันกับรายการ คนไทยใต้ร่มราชัน ช่วงคนไทยไม่ลืมตัว
ดินแดนคำชะโนดอำเภอบ้านดุง จังหวัดอุดรธานี เป็นสถานที่ศักดิ์สิทธิ์ เชื่อกันว่าเป็นเวียงวังพญานาคของปู่เจ้าศรีสุโธ ณ ดินแดนแห่งนี้ได้แบ่งแยกดินแดนของมนุษย์กับพญานาคไว้ ใครก็ตามที่เข้ามาถึงดินแดนคำชะโนด ก็จะเหมือนเข้าสู่นครศักดิ์สิทธิ์ของปู่เจ้าศรีสุโธ คำชะโนดได้ถูกแบ่งดินแดนด้วยสะพานนาค ผู้ที่เข้ามาห้ามใส่หมวกสีแดงหรือโพกผ้าแดง เพราะเชื่อกันว่าเป็นการล้อเลียนพญานาคด้วยเหตุว่าพญานาคมีงอนสีแดง ภายในเมืองคำชะโนดมีสภาพเป็นป่าดงดิบโบราณ มีต้นไม้แปลกประหลาดที่เรียกว่าต้นคำชะโนด ซึ่งมีลักษณะของต้นมะพร้าว ต้นตาล และต้นหมาก รวมกันอยู่ภายในต้นเดียว เป็นไม้ที่ขึ้นเฉพาะภายในเขตคำชะโนดเท่านั้น เชื่อกันว่ามันคือสัญลักษณ์ของปู่เจ้าศรีสุโธ ภายในคำชะโนดก็ยังมีบ่อน้ำศักดิ์สิทธิ์ที่กล่าวกันว่า เป็นทางขึ้นลงของเหล่าพญานาค และน้ำในบ่อนี้จะถูกอัญเชิญไปในพิธีสำคัญต่างๆในประเทศไทยของเรา นอกจากนี้ ภายในยังมีศาลของปู่ศรีสุโธไว้ให้ผู้คนได้กราบไหว้ จะมีประเพณีลูบฆ้องที่กล่าวว่า หากใครลูบมีเสียงดังกังวาน ผู้นั้นจะมีโชคดีกลับไป คำชะโนดจังหวัดอุดร ปัจจุบันมีชื่อเสียงโด่งดังในเรื่องความศักดิ์สิทธิ์ของปู่เจ้าศรีสุโธ ที่มักประทานพรให้กับผู้ที่ศรัทธา หากมีโอกาสมาอุดรธานีก็มากราบขอพรกันนะคะ สนับสนุนโดย Major Cineplex และ Blue Rhythm and Bro
ช่วงคนไทยไม่ทิ้งกัน
หลายๆคนที่ได้ติดตามวัดห้วยปลากั้งสำหรับปี สองพันห้าร้อยหกสิบสาม หรือ สองพันยี่สิบ ก็ทางวัดห้วยปลากั้งก็ได้พัฒนาอย่างต่อเนื่อง และสิ่งหนึ่งที่กำลังเกิดขึ้นในวัดห้วยปลากั้งก็เป็นการสร้างโรงพยาบาลวัดห้วยปลากั้งเพื่อคนยากไร้ นั่นหมายถึงเป็นการ สนับสนุนหรือเติมเต็มให้กับบุคคลที่ด้อยโอกาสทางด้านสาธารณสุข และสำหรับปีนี้ในองค์พระโพธิสัตว์กวนอิมจะมี ยี่สิบหก ชั้นให้ท่านผู้ชมได้เข้าไปชม ก็จะมีชั้นหนึ่ง ชั้นสอง ชั้นสาม ชั้นแปด ชั้นยี่สิบห้า ชั้นยี่สิบหก ซึ่งก็ยังกำลังปรับปรุงตกแต่งไปเรื่อยๆ เพื่อจะให้เข้าสู่การไหว้พระที่สมบูรณ์ สำหรับปีนี้ หลังจากที่ได้ สร้างพระโพธิสัตว์กวนอิมมากว่า ห้า ปีแล้ว ปีนี้ก็จะถึงเวลาซ่อมแซมสี ก็จะตกแต่งสีให้ ให้สวยงามขึ้น ก็เป็นธรรมดาที่เราสร้างขึ้นมาก็จะมีความเสื่อมลงไป เราก็จะมีการซ่อมแซม ซึ่งอนุโมทนาบุญขอบคุณขอบใจกับนักแสวงบุญทุกคน อีกทั้งก็จะมีการประดับประดาไฟ ที่เปลี่ยนระบบใหม่ ตอนนี้ก็จะใช้ไฟ ระบบ แอล อี ดี ทั้งองค์ เพื่อให้ส่องสว่างในเวลาค่ำคืนให้ทุกคนผ่านไปผ่านมาได้กราบไหว้สักการะเป็นมงคลอย่างยิ่ง และสำหรับทุกๆคน ที่เคยได้ยินแต่วัดห้วยปลากั้ง หรือบางท่านยังไม่เคยได้ยิน หรือไม่เคยเห็น อยากจะเชิญชวนทุกคนทุกท่านมาไหว้พระขอพร องค์พระพุทธชินราช ซึ่งเป็นพระประธานประจำอุโบสถวัดห้วยปลากั้ง พระโพธิสัตว์กวนอิม ไม้จันหอมที่แกะสลักอยู่ในภพโชคธรรมเจดีย์สูงเก้าชั้น อีกทั้งนมัสการองค์พระโพธิสัตว์กวนอิม ซึ่งเป็น คอนกรีตเสริมเหล็กอาคารสูง ยี่สิบแปด ชั้นนี้ได้มากราบไหว้สักการะขอพร ซึ่งเป็นมงคลอันสูงสุด อีกทั้งใครที่อยากจับใจใช้สอยอยากทำบุญ การให้และการแบ่งปันในที่นี้ก็ยังมีคนชราเด็กกำพร้าโรงพยาบาล หรือสาธารณสงเคราะห์ต่างๆ ที่ได้ให้ความช่วยเหลือ
ร่วมสนับสนุนโดย บริษัท ส.ขอนแก่นฟู้ด จำกัด มหาชน
ช่วงคนไทยห่วงใยกัน สนับสนุนโดย ปุ๋ยไข่มุกตราเรือใบไข่มุก ใช้น้อย งามทน ผลดก เกษตร ห้าจุดศูนย์ กับปุ๋ยไข่มุกตราเรือใบไข่มุก
เกษตร ห้าจุดศูนย์ กับปุ๋ยไข่มุกตาเรือใบไข่มุกวันนี้นะคะ เราจะมาดูโดรนเพื่อการเกษตรค่ะ
วันนี้นะครับเรื่องที่ผมจะมาเล่าสู่กันฟังก็คือในเรื่องของสิ่งที่จะต้องปฏิบัติหลังนะครับหลังของการใช้อากาศยานไร้คนขับในการเกษตรนะครับในอันดับแรกก็คือจะต้องล้างภาชนะอย่างน้อยสามครั้งนะครับแล้วนำน้ำที่ใช้เนี่ยนะครับเทกลับลงไปในถังอีกครั้งหนึ่งนะครับไม่เอาไปเททิ้งสเปะสปะนะครับอันที่สองนะครับถ้าเป็นภาชนะที่ทำด้วยพลาสติกจำเป็นต้องทำลายเพื่อไม่ให้เอากลับมาใช้อีกครั้งหนึ่งลำดับที่สามครับต้องเก็บภาชนะที่ถูกทำลายเหล่านั้นนะครับให้มิดชิดก่อนที่จะเอาไปจัดการด้วยวิธีการที่เหมาะสมหรือไปทิ้งในที่ที่เหมาะสมลำดับถัดไปนะครับที่มีความสำคัญนะครับก็คือในเรื่องของหลังจากที่ปฏิบัติงานแล้วควรจะมีการชำระล้างร่างกายรวมทั้งล้างชุดพ่นและอุปกรณ์พ่นรวมถึงสุดท้ายครับก็คือหลังจากที่ได้ทำการปฏิบัติงานแล้วนะครับควรแจ้งผู้ที่ไม่เกี่ยวข้องนะครับรวมถึงติดป้ายบอกไว้ว่าไม่ควรเข้าไปในบริเวณพื้นที่ที่ปฏิบัติงานนะครับ เท่านี้นะครับก็เป็นหลักปฏิบัติของการใช้อากาศยานไร้คนขับอย่างปลอดภัยครับขอบคุณครับ
หากเรานำวิทยาการที่เจริญก้าวหน้ามาช่วยปรับปรุงในเรื่องของเทคโนโลยีทางการเกษตรแล้วนะคะ พืชผลทางการเกษตรของเราเนี่ยก็จะได้ผลผลิตที่ดี กลับมาติดตามเกษตร ห้าจุดศูนย์ กับปุ๋ยไข่มุกตราเรือใบไข่มุกได้ใหม่สัปดาห์หน้า
ปุ๋ยไข่มุกตราเรือใบไข่มุก ใช้น้อย งามทน ผลดก สำหรับแฟนคลับของ Eing Eing ติดตามความเคลื่อนไหวได้ที่เว็บไซต์ อิงอิง ดอท คอม YouTube Eing Eing Siddhini Facebook Fanpage อิงอิง และที่ ไอ จี อิงอิงหนึ่งนะคะ สมเด็จพุทธจารย์เกี่ยวอุปเสโน อดีตประธานคณะผู้ปฏิบัติหน้าที่แทนสมเด็จพระสังฆราช อดีตเจ้าอาวาสวัดสะเกษ ถือเป็นพระเถระที่มีการสร้างคุณูประโยชน์ให้กับพุทธศาสนาอย่างมากให้กับประเทศไทย และที่มากไปกว่านั้น เจ้าพระคุณสมเด็จมีบริบทสำคัญในการนำคณะสงฆ์ไทยทำหน้าที่เผยแผ่พระพุทธศาสนาจากไทยสู่ทั่วโลก จากคำพูดหนึ่งของชาวต่างชาติท่านหนึ่งกล่าวว่าทำไมบาทหลวงเดินทางมาเผยแพร่คำสอนในไทยขณะที่พระสงฆ์ไทยไม่คิดไปเผยแพร่คำสอนของศาสนาพุทธในฝรั่งในต่างแดนบ้าง จากคำพูดนี้ทำให้ท่านเจ้าพระคุณสมเด็จเกิดแรงบันดาลใจพร้อมทั้งจุดประกายให้สมเด็จพุทธาจารย์เกียวอุปเสโนมุ่งมั่นฝึกฝนภาษาอังกฤษให้มากยิ่งขึ้นเพื่อสานต่อคำพูดของชาวต่างชาติผู้นั้น ขณะที่เจ้าพระคุณสมเด็จเดินทางไปยังต่างประเทศท่านได้พบคนไทยที่อาศัยในต่างแดนและได้ทราบถึงความทุกข์ใจของชาวไทยที่อยู่อย่างไม่สบายใจดังเช่นทุกคนกล่าวอ้างและเมื่อทุกคนได้เห็นพระภิกษุสงฆ์กลับร้องไห้ดีใจเพราะทุกคนขาดความอบอุ่นทางใจมายาวนานเพียงแค่หนังสือพิมพ์ภาษาไทยสักฉบับหรือผลไม้ไทยสักผลก็ถือได้ว่ามีคุณค่าทางจิตใจมากยิ่งนัก ภาพเหล่านี้ทำให้ท่านเจ้าพระคุณสมเด็จกลับมาคิดว่าจะทำอย่างไรให้มีวัดไทยในต่างแดนและมีภิกษุสงฆ์อยู่ที่นั่นเพื่อสร้างขวัญกำลังใจให้กับคนไทยเหล่านั้น และนี่ก็คือประเด็นที่เกิดมาในสังคมณเวลานั้นแม้ช่วงเวลาแรกของการทำงาน สี่สิบ กว่าปีที่ผ่านมาพบกับอุปสรรคมากมายทั้งความไม่เข้าใจของทั้งพระภิกษุสงฆ์และพุทธศาสนิกชนที่มองว่าการที่พระเดินทางออกไปเมืองนอกไม่ใช่เรื่องที่เหมาะสมหรืออุปสรรคเหล่านี้จึงทำให้เจ้าพระคุณสมเด็จต้องพยายามเป็นอย่างหนักเพื่อให้แนวคิดนี้บรรลุผลสำเร็จ บริษัทคิตตี้และประเทศไทยจำกัดผู้จัดจำหน่ายอาหารสุนัขปันปันแม็กครบถ้วนโภชนาการทุกเม็ดคือความอร่อยอาหารแมวแม็กแคทฟู้ดอาหารแมวสูตรความเค็มต่ำบำรุงสุขภาพขนและผิวหนังผลิตจากโรงงานมาตรฐานไอโซคิดถึงแมวคิดถึงคิตตี้เลิฟ สำหรับแฟนคลับของอิงอิงติดตามความเคลื่อนไหวได้ที่เว็บไซต์ Eing Eing ดอท คอม YouTube Eing Eing Siddhini Facebook Fanpage อิงอิงและที่ ไอ จี อิงอิงหนึ่งนะคะ ช่วงคนไทยชวนเที่ยว ร่วมสนับสนุนโดยสายการบินแอร์เอเชีย ท่องเที่ยวทั่วไทยไปกับเอวิสค่ะ
หลังจากที่เราลงเครื่องจากแอร์เอเชียมาลงที่นครพนม เราก็มาหารถเช่าเพื่อจะขับไปทำบุญแล้วก็ทำกิจกรรมต่างๆกับเอวิสค่ะ มั่นใจทุกการเดินทางค่ะเพราะว่าเอวิสมีประกันให้ตลอดการเดินทางเลยทั่วประเทศค่ะ
หลงเสน่ห์ชุมชนกับเที่ยวอีสานวิถีใหม่ สไตล์ New Normal การท่องเที่ยวแห่งประเทศไทย
พระธาตุพนมเป็นพระธาตุประจำปีเกิดของคนเกิดปีวอกและคนเกิดวันอาทิตย์นะคะ มีอายุเก่าแก่เป็นพันปีแล้วค่ะ พระธาตุสำคัญสำหรับคนที่เกิดวันศุกร์นะคะ นี่คือพระธาตุท่าอุเทน คนเกิดวันศุกร์ต้องมากราบไหว้ขอพรค่ะ และตอนนี้มาถึงแลนด์มาร์คของจังหวัดนครพนมค่ะ สัตตนาคราช ที่นี่เป็นอะไรที่เรียกว่ามาถึงแล้วต้องมาขอพรท่านค่ะ พอหมดหน้านาทุกคนเนี่ยก็จะเก็บเอาวัสดุวัตถุดิบจากพื้นบ้านมาทำเครื่องทอจักสานกันนะคะ มีทั้งข้องมีทั้งตะกร้า โอ้สวยๆทั้งนั้นเลยค่ะ ที่จังหวัดนครพนมเนี่ยมีเกลือสินเธาว์นะคะ ชาวบ้านก็เลยนำเอาเกลือสินเธาว์เหล่านี้แหละค่ะ มาต่อยอดทางธุรกิจเป็นสปาเกลือค่ะ เที่ยวที่จังหวัดนครพนมแล้วก็อย่าลืมมาแวะที่บ้านนาถ่อนนะคะ มาดูชีวิตชนเผ่าไทยกวน มาซื้อสินค้าโอท็อปมีดพร้าด้ามจอบ แล้วก็มานอนสปาเกลือแบบสบายๆค่ะ
กะละแมพรประเสริฐค่ะ อยู่คู่กับพระธาตุพนมมา สี่สิบ ปีแล้วค่ะ
เจดาปาโดเป็นอีกหนึ่งจุดนะคะที่อิง recommend ว่าถ้ามาถึงเมืองชัยบุรีแล้วต้องมาหาเจดาค่ะ นอกจากจะได้มีปลาดูอร่อยๆได้ทานปลาส้มกันแล้วเนี่ยก็ยังมีจุดชมแม่น้ำสองสีด้วย มาทางเขตชัยบุรีนะคะ เราจะมีไร่คุณเตือนใจ ซึ่งมีกาแฟขี้ชะมด แล้วก็ข้าวโพดไวท์คอร์น้ำแตงโมปั่นที่ไร้เมล็ด และที่สำคัญนะคะก๋วยเตี๋ยวเรือของที่นี่เป็นสูตรพิเศษค่ะ มาแล้วถึงชัยบุรีแล้วต้องมาทานให้ได้ค่ะ นี่คือสถานที่ชิลๆสำหรับคนรุ่นใหม่และคนรุ่นเก่าที่อยากจะมีที่ถ่ายรูปสวยๆ ต้องที่นี่เลยค่ะ The Jungle Space ค่ะ
และที่นี่ค่ะ นครแห่งความสุข นครพนม เที่ยวอีสานวิถีใหม่ New Normal อีสานเขียวเที่ยวหน้าฝน สนับสนุนโดย การท่องเที่ยวแห่งประเทศไทย ชวนคุณคิดถึงชุมชนที่รัก สัปดาห์หน้ามาเที่ยวอีสานวิถีใหม่ New Normal กับอิงอิง ที่จังหวัดหนองคาย เรามาเที่ยวอีสานเขียวช่วงหน้าฝนกันค่ะ อีสานเขียวเที่ยวหน้าฝน สนุกอย่าบอกใครห้ามพลาด สำหรับแฟนคลับของอิงอิง ติดตามความเคลื่อนไหวได้ที่เว็บไซต์ อิงอิง ดอท คอม YouTube Eing Eing Siddhini Facebook Fanpage อิงอิง และที่ ไอ จี อิงอิงหนึ่งนะคะ หมดเวลาในการเติมเต็มความเป็นไทยร่วมกันอีกแล้วนะคะ วันนี้ต้องขอขอบคุณโรงแรมอนันตราสยามกรุงเทพที่มาร่วมเติมเต็มความเป็นไทยร่วมกันแบบนี้ค่ะ สวัสดีค่ะ